You must not believe it คนไทยเป็นเจ้าของบ้านที่อังกฤษได้นะ คุณนิ้งจะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
การเลือกที่พักอาศัยที่เหมาะกับความต้องการของลูกค้า เริ่มจากการค้นหาบ้านที่ต้องการ และติดต่อกับตัวแทนขายบ้าน เรา Supreme ยู เค เป็นเอเจนซี่ที่ดูแลลูกค้าทุกขั้นตอน ช่วยตั้งแต่การหาบ้านที่ทำเลถูกใจ ตามงบประมาณที่ลูกค้าต้องการ ทุกขั้นตอนการซื้อขาย ติดต่อทนาย ติดต่อสถาบันทางการเงิน เพื่อทำการกู้ ตรวจห้อง การปล่อยเช่า ไม่ว่าจะเช่าหรือจะอยู่เอง เราดูแลให้หมดทุกขั้นตอนค่ะ
อ๋อ แล้วคนไทยสามารถกู้ซื้อได้ไหม
คนไทยกู้ได้นะคะ คนไทยสามารถขอสินเชื่อเพื่อการซื้อบ้านจากธนาคารในอังกฤษได้ แต่เงื่อนไขและอัตราดอกเบี้ยแตกต่างกันไปตามธนาคารและสถานะทางการเงินของผู้ซื้อ อย่างที่เล่าไว้ข้างต้น ซูพรีมสามารถเจรจาให้ลูกค้าได้อัตราดอกเบี้ยและข้อเสนอที่ดีที่สุดค่ะ การตรวจบ้าน การซื้อบ้าน การตรวจสอบบ้านโดยผู้เชี่ยวชาญ ทาง ซูพรีม ยู เค มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญดูแลลูกค้า มีให้บริการค่ะ
ติดตามกันต่อในภาคสอง ใครจะยังมีบ้านอยู่ที่อังกฤษต้องดูนะ I know you know bye bye.